สวัสดีตอนเย็นครับเพื่อนๆครับ อ่าบรรยากาศชิลมากเลยนะครับ <laughs> พามาดูสวนตอนเย็นครับผม เอ่อ กิจกรรมวันนี้ครับ อ๋อไปหอบฟางครับเพื่อนๆหอบฟางที่นานะแปลงนาหลังจากเก็บเกี่ยวนะครับเข้ากับไป อ่าใช้แรงกายนะครับไปมัดไฟนะครับแล้วก็ ทยอยไปมัดไว้สามมือนะครับ แล้วก็เอารถ พี่ชายมาขนนะครับ เพื่อมาคุมโคนต้นไม้นะครับ จริงๆก็คุมไปรอบนึงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ รู้สึกว่าจะบางไปมันเริ่มยุบตัวลงไปนะครับ กองฟางนะครับที่ไปขนมานะครับ ไม่มีตังจ้างเขาประหยัดก็ไปหอบ ใช้แรงของเราไปหอบมานะครับ อ่าอันนี้คุมเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็รดน้ำฉ่ำๆนะครับ มันก็จะอยู่ได้หลายวันนะ <laughs> ไม่งั้นเราต้องเที่ยวมารดนะครับ อ่าตอนนี้ก็ ใช้น้ำประปาในการรดนะครับ ก็มีบางส่วนใช้น้ำประปานะครับ เปิดทิ้งไว้เลยนะครับอืมแต่มันเต็มหลุมเลยนะครับ ต้นไม้เขียวสดชื่น ก็ บางส่วนก็ใช้สายน้ำหยดนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้สูบน้ำบาดาลขึ้นมาอัด ใส่ท่อนะครับก็หยดเลยนะครับ เราก็เดินตรวจตานะครับ ส่วนนี้ก็คุมฟางไปนะครับ ก็เริ่มยุบลงไปแล้วนะครับผมก็เลยไปขนฟางมาว่าจะ คุมเพิ่มนะครับ เพื่อรักษาความชื้นถ้าเราไม่คุมนะโอ้โหแห้งไวมากเลยครับ พาเยี่ยมชมบรรยากาศสวนครับ โอ้ ดอกเต็มต้นนะครับเพื่อนๆเอ้ยกำลังจับหน่วยนะครับ ลมแรงมากเลยเนี่ย จะติดลูกหรือเปล่ายังไม่รู้ <laughs> ปีนี้ มะม่วงไม่ค่อยออกดอกนะครับโอ้ยออกไม่กี่ต้นนะครับตายแล้ว รู้สึกจะผิดฟอร์มเลยนะเนี่ย มันมันมันหนาวน้อยหรือเปล่าทำให้มะม่วงไม่มีดอกนะครับ แต่มะม่วงฤดูกาลก็ยังไม่เห็นออกเนาะต้นที่มันโตๆนะครับ เขาก็ยังไม่มีดอกสักต้นนะ ของเราบางต้นจับดอกก่อนแล้วนะครับ นะ ปลูกปีครึ่งครับเพื่อนๆ เออ ปีที่แล้ว ไว้ลูกสองต้น <laughs> ต้นละลูกนะครับปีนี้น่าจะไว้สามสี่ลูกนะครับ ได้อยู่แล้วเริ่มตัวมันกิ่งมันเริ่มใหญ่แล้วนะครับ น่าจะรับน้ำหนักได้ ในระดับหนึ่งนะครับ บรรยากาศสวน ฝั่งนี้ก็เป็นลำไยอีดอนะครับ กำลังเติมน้ำ น่าจะพอละหลุมนี้นะ แล้วก็ ฉีด คุมฟางนะฮะให้เปียกนะครับ มันก็จะยุบลงไปนะครับเพื่อน เออ บรรยากาศ ต่างจังหวัดอ่าชิลเนาะเนี่ย อยู่แบบ พอเพียงไป <laughs> ชาวบ้านเขาดู ปลูกมัน นะเดี๋ยวขายได้เป็นเงินเป็นคำเรามาปลูกอะไรเนี่ย <laughs> เออมันแมนบ่ <laughs> อ่ะ ก็ วัดใจนะครับ สร้างแหล่งอาหาร ให้ตัวเองนะครับ แล้วก็ครอบครัวนะครับ ไม่ได้หาเงินนะครับไม่ได้มุ่งหาเงินแล้วตอนนี้ ครับ มีอะไรก็ปลูกปลูกอยากกินอะไรก็หามาปลูก ตอนนี้จะเป็นทางเดินนะเพื่อนๆทำเป็นไว้หกเมตรนะครับ ให้รถสามารถวิ่งเข้ามาได้นะครับ มันก็จะไปนู่นนะครับลงไปหาสระนะฮะ ตรงนั้นก็ขุดสระทำทางเชื่อมหากันนะครับ ทำที่อยู่อาศัยนะครับให้ ให้มีระบบนิเวศที่ดีนะครับบ้านก็อยู่ตรงโน้นนะครับ มีของกิน มีต้นไม้มีความร่มรื่นนะครับ เพราะอีกหน่อยเราก็จะตายไปนะ ก็ลูกหลานเขาก็จะได้อยู่เขาก็จะ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะ คนเราเมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเขาก็ไม่อยากไปไหนนะครับเออมันจะได้ไม่ต้อง ไปเร่ขายแรงงานที่อื่น <laughs> ไปอยู่กับบ้านก็มีกินแล้วเนี่ย <laughs> อยากกินอะไรเดินลงมาในสวนนะ เนาะ ประมาณนี้แหละแนวความคิดนะครับ อ่ะเอาบรรยากาศสวนมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้ครับผม พระอาทิตย์ก็ตกไปเรียบร้อยแล้วโอ้ นะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ